วันนี้บอลพาทุกคนไปตะลุยกินร้านเด็ดที่งานองค์พระปฐมเจดีย์ปี 67 เนี่ยหลายๆคนอยากให้บอลมานะครับวันนี้บอลมาแล้วนะ
งาน
ก่อนจะดูคลิปก็รีบ
นะ
save คลิปเนี้ยแล้วกด tag เพื่อนก่อนเลยค่ะที่งานเนี้ยเขาจัดกันยาวๆเลยนะครับถึงวันที่
ซึ่งที่งาน
8 ธันวาคมอันนี้บอลกับพี่สาวไปมาวันศุกร์ที่เรานะครับตอนประมาณ3
อันนี้
ทุ่มแต่ว่าถ้าใครอยากมาตอนคนไม่เยอะนะครับให้มาประมาณช่วงบ่ายรอช้ากันเลยที่ร้านนี้ก่อนเลยนะครับกับร้านดังเลยเมนูเด็ดของที่ร้านนี้นะครับก็จะเป็นพวกเมนูมองบลังวันนี้ดีใจมากเลยนะครับได้กินรสชาติใหม่กับรสชาติไทยด้วยมองบลังเขาจะมีความอร่อยหวานน้อยนะครับเขาก็ได้ดีกับตัว
ต้ม ไม่ ไม่ อย่าง ตัวไม่
soft serve ที่ด้านล่างส่วนน้องตัวเนี้ยกินรับก่อนแล้วติดใจนะครับกับมองบางชาเขียวหรือว่าจะเป็นแบบโคนเขาก็มีนะครับกับมองบางมันม่วงอันนี้ถ้าใครชอบกินแบบไหนนะครับก็สามารถ
ส่วนนั้น เดี๋ยว อันนั้น
custom เองได้หมดเลยและนอกจากนั้นที่ร้านเนี้ยก็มีพวกเมนู
ไอ้
float ด้วยนะแนะนำ float โกโก้เลยนะครับว่ารสชาติเราเข้มข้นจริงๆไปต่อที่ร้านต่อไปนะครับกับร้านปังเวอร์เดนนจุดเด่นของร้านนี้นะครับคือตัวเนยที่เขาใช้ทาจะเป็นเนยถังทอดถ้าใครไม่เคยลองกินเนยตัวเนี้ยอยากให้ทุกคนได้มาลองกินเลยเมนูที่บอลสั่งมานะครับก็จะเป็นเมนูปังบอลดีครึ่งหนึงจะเป็นชาไทยนะครับอีกครึ่งหนึงจะเป็นสังขยาใบเตยส่วนน้องสีชมพูตัวนี้นะครับของพี่สาวบอลเองค่ะไหนใครเคยกินปังบอลดีแบบนี้แล้วบ้างครับลองคอมเมนต์บอกบอล
นะ และของ จุดนม ถ้า ไม่ คลิป ส่วน ครับ